เจ็ดผลไม้ต้องห้ามไม่ควรนำมาถวายพระนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครจะเชื่อไม่เชื่อยังไงเนี่ยก็ไม่ว่ากันนะครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผม ก็หนึ่งเลยนะครับก็คือระกำนะครับระกำเนี่ยเป็นชื่อที่พ้องกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความทุกข์ของมนุษย์นะครับ นั่นก็คือความระกำใจนะครับระกำเนี่ยเป็นผลไม้ที่ถ้าคุณได้มานะ คุณกินได้เลยนะครับ คุณแบ่งกับคนที่คุณรักกินได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องนำมาถวายพระก่อนนะครับ คือผลไม้เหล่านี้กินได้นะครับ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องถวายพระก่อนนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่าถวายพระแล้วจะเป็นมงคลอ่ะก็เฉพาะผลไม้ที่ชื่อดีนะครับ แต่ละกรรมเนี่ยคุณได้มาปุ๊บคุณกินได้เลยนะครับ แบ่งกับครอบครัวแบ่งกับผู้หลักผู้ใหญ่กินเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสองนะครับคือกระท้อนนะครับ สื่อถึงการกระทบกระทั่งนะครับ การทะเลาะเบาะแว้ง การตีกัน การมีปัญหากันนะครับ หมายถึงความไม่ราบรื่น มีอุปสรรคนะครับ ดังนั้นเนี่ยกระท้อนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปซื้อผลไม้นี้อาจจะเป็นเพราะความชอบหรือคุณได้มันมาเนี่ย คุณรับประทานเข้าไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนำมาถวายพระก่อน นะครับผม สามครับคือมะเฟืองนะครับ เชื่อว่าเป็นลางของการฝืดเคือง มีอุปสรรคปัญหา ทำมาหากิน ไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณจะกินมะเฟือง คุณกินเข้าไปเลยนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องนำมาถวายพระ ไม่จำเป็นต้องนำมาให้พระก่อนนะครับผม ข้อที่สี่นะครับคือลูกจากนะครับ ลูกจากเนี่ยพ้องกับคำว่าการจากลานะครับ ไม่เป็นสิริมงคลนะครับ ดังนั้นเนี่ยลูกจากเนี่ยจึงเป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่คุณไม่ควรจะนำมาถวายพระนะครับ เพราะว่าไม่เป็นมงคล ในทางชื่อนะครับ บางทีเนี่ยการที่เราจะเสริมดวงเนี่ย เราต้องดูชื่อก่อนว่า เป็นมงคลไหมนะครับ ซึ่งสี่ชื่อที่ผมบอกไปเนี่ย ไม่มีอันไหนนะครับที่เป็นมงคลเลย ดังนั้นก็อย่านำมาถวายพระจะดีที่สุดนะครับห้าครับ ลูกตาลนะครับ ชื่อเนี่ยสื่อถึงความแห้งแล้งแล้วก็ความว่างเปล่านะ เป็นอีกผลไม้หนึ่งนะครับที่ได้มากินเลยนะ ไม่จำเป็นต้องถวายพระ ไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองอะไร นะครับ หกนะครับคือพุทรานะครับ พุทราเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยเชื่อว่า ชื่อเนี่ยมันพ้องกับการที่พูดจาไม่ดี พูดมาก การพูดที่ไม่เป็นมงคลเท่าที่ควรนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยพุทราจึงเป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับ ที่คุณซื้อมาคุณได้มาฟรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณสามารถที่จะรับประทานได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องไหว้พระก่อนนะครับ เจ็ดนะครับคือ มะขามนะครับ บางพื้นที่นะครับสื่อถึงความขมความยากลำบาก นะ ก็ ถ้าคุณชอบกินนะครับ มะขามเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็ชอบกินนะ ผมเองก็ชอบนะครับ อร่อยดีนะ เคยกินแล้วมะขามอร่อยนะ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบไหว้พระอยู่แล้วนะครับ บางทีเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยก็ถวายพระก่อนนะ แต่พอเรารู้เนี่ยเจ็ดผลไม้นี้เนี่ยเราได้มาปุ๊บเรากินได้เลยนะครับ ผมอยากจะเคลียร์ใจกับเพื่อนๆก่อนอย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะ ใครจะเชื่อยังไงก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะเจ็ดผลไม้นี้นะครับ เมื่อได้มาแล้วนะครับ ให้คุณ รับประทานเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านการไหว้พระการสวดมนต์ก่อน นะครับ แล้วคุณก็ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยนะ เพราะว่าคุณสามารถถวายพระเป็นของอย่างอื่นได้นะครับ ผลไม้นะครับที่นิยมถวายพระแล้วเป็นมงคลนะครับ ก็เช่น กล้วย ส้ม นะครับ หรือ ขนุนอ่ะ เคยได้ยินไหมขนุนนะครับ ถวายขนุนแล้วจะได้มีคนหนุนหลังอ่ามันเป็นเรื่องของชื่อ เรื่องของความเชื่อ เรื่องของ ครูบาอาจารย์แล้วก็คนโบราณกาลเล่าต่อๆกันมานะครับผม ก็ หมายเหตุนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นเรื่องความเชื่อการเสริมดวงส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ใครจะเชื่อ ก็เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนคนที่เชื่อเนี่ยบางคนเนี่ยจะรู้สึกผิดในใจเหมือนผมสมัยก่อน เฮ้ยเราได้ของมากินเราไม่ได้ถวายพระก่อนเนี่ยมันผิดไหม ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นมนุษย์เนี่ยเรากินข้าวสามมื้อ เรากินได้หลายอย่างนะครับ คุณไม่ได้ถวายเจ็ดของอย่างเนี้ยเจ็ดอย่างเนี้ย คุณก็มีอีกหลายอย่างให้ถวายนะครับ บางทีเราไปซื้อข้าวมากินเนี่ยเราถวายข้าวก่อนก็ได้นะครับ หรือบางทีนะครับเรา ซื้อน้ำเปล่านะครับ หรือไปกรอกน้ำนะ บางบ้านต้มน้ำกินนะครับ หรือว่าไปกรอกน้ำกรองเนี่ยก็ถวายน้ำเปล่าแทนก็ได้นะครับ ผลไม้เจ็ดอย่างเนี้ยมันเป็นแค่เจ็ดข้อต้องห้ามทางความเชื่อที่ คุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องถวายพระ คุณได้มาปุ๊บคุณกินได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนะครับเจ็ดผลไม้ที่ว่านั้นเนี่ยก็คือระกำกระท้อนมะเฟืองลูกจากลูกตาลพุทราแล้วก็มะขามเจ็ดผลไม้นี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบกินคุณจะปลูกเองนะบางบ้านปลูกไว้นะครับบางบ้านนะครับอาจจะเป็นสวนเนาะ หรือบางคนนะครับซื้อมานะครับบางคนอาจจะได้เป็นของขวัญมานะครับเจ็ดผลไม้นี้นะครับ กินได้เลย นะไม่จำเป็นต้องรอถวายพระนะครับไม่จำเป็นต้อง มีพิธีรีตองเยอะ นะ ก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ เวลาที่เราจะทำอะไรนะครับขอให้คุณหมั่นมีสติตั้งใจทำความดีเสมอนะครับแล้วความดีนั้นจะคุ้มครองคุณอย่างแน่นอนนะครับก็ บางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ย อาจจะมีความสงสัยในบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เหนือธรรมชาตินะที่เร้นลับนะครับเรื่องพวกนี้มันเป็นอจินไตยนะอจินไตยเนี่ยบางทีเราต้องฝึกสมาธิฝึกจิตนะครับจนได้ฌานได้อภิญญาเราถึงจะเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับเราถึงเข้าใจอย่างแน่นอนเราถึงจะเข้าใจแบบทะลุปุโปร่งนะครับบางทีเนี่ยเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยก็เป็นเรื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ความเชื่อที่เขาเล่าสืบต่อกันมาวันนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจเต็มร้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่โกรธกันเราไม่ว่ากันขอแค่เราเคารพในความเห็นที่แตกต่างกันนะครับก็เพียงพอแล้วสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สายความเชื่อสายดึงดูดโชคลาภนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ ก็อันนี้ขอฝากไว้นะครับพระขุนแผนนะครับรุ่นรุ่งเรืองโภคทรัพย์นะครับก็เป็นพระขุนแผนแบบนี้เลยนะแต่ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับอ่ะ ขออนุญาตนะ นี่ อ่า ใครอยากได้นะครับ สามารถ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ขออวยพรให้เป็นคนดีมีเสน่ห์รุ่งเรืองร่ำรวยสวัสดีครับ